เป็นคนวางระเบิดบ้างนะ เออเนี่ย พูดถึงลูกโม่นะเว้ยลูกโม่ ลูกโม่เนี่ยมึงรู้ป่าวว่ามันเป็นปืนของประเทศไทยมาก่อนนะเว้ย เชื่อป่ะต้นกำเนิดมาจากมันมาจากประเทศไทยนะเว้ย จริงนะเว้ย ลูกโม่อะ เนี่ยมึงดูดิไอ้เหี้ยไกปืนเนี่ยไอ้จัด คนไทยเป็นคนผลิตนะเว้ยจริงเป็นคนคิดค้นเลยจริง เดี๋ยวนะ นี่ดูตอน reload เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยคนไทยเป็นคนคิดท่านะเว้ยแต่ว่ายุโรปเอาไปเอาเป็นคน แบบว่าเอาไปดัดแปลงไอ้เหี้ยแบบ เหี้ยไม่เครดิตอะ ประเทศไทยแบบรวยมากนะเว้ยสมัยแต่ก่อนอะจริง ตอนที่กูเรียนนะเว้ยประวัติศาสตร์ไทยอะเหี้ย แบบเขาสอนนะแบบ เขาก็บอกนะเว้ยว่าประเทศไทยสมัยก่อนเรามั่งคั่งมากอะ แต่ว่าโดนประเทศโดนแบบทวีปยุโรปนะ มาลุกรานมาบุกรุกมาเอ้อก็สมัยก่อนเขาก็ รบกันอะเอาแย่งพื้นที่กันเอาง่ายๆเออนั่นแหละแต่ว่าประเทศไทยก็ มีทรัพยากรเยอะกว่าอะไรเงี้ยแบบ ประเทศอื่นเขาก็ อยากได้ไงแต่ว่า ลูกโม่คนไทยเป็นคนคิดนะเว้ยจริง อยากรู้ไหมอะมันคิดยังไงอะ เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยว เนี่ยทำอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยคนไทยคิดนะ เว้ย
One enemy remaining.
เนี่ยคนไทยเขาทำอย่างเงี้ย อ่า ใครที่มาดูย้อนหลังนะครับผมแต่งเรื่องนะฮะ อย่าคิดไปเองนะฮะว่าผม พูดมั่วนู่นนี่นั่น ใช่ผมพูดมั่วแหละ